ชื่อสุรัตน์ ฐานะกาญจน์นะครับทำงานอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของบริษัท CPF Restaurant and Food Chain นะครับเป็นศิษย์จากสำนักการจัดการนะครับเป็นหลักสูตรบริหารธุรกิจการตลาดเป็น ช่อประดู่ช่อที่11นะครับผมในส่วนของรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติกับตัวเองอย่างสูงนะครับคือเดิมเนี่ยตัวเองก็เป็นศิษย์ด้วย ในการรับพระราชทานปริญญาบัตรผมก็เป็นศิษย์เก่าแล้วก็ในครั้งนี้ก็คิดว่ามหาลัยก็ไม่ลืมศิษย์คนนี้เหมือนกันนะครับที่มอบรางวัลในครั้งนี้ให้นะครับรู้สึกภูมิใจและก็เป็นเกียรติประวัติแก่ครอบครัวด้วยนะครับสำหรับสิ่งที่จะฝากกับน้องๆที่กำลังศึกษาหรือศิษย์เก่าเนี่ยก็สถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็พี่ๆบัณฑิตที่จบการศึกษาก็พร้อมที่จะรับน้องๆที่จบการศึกษาเข้าสู่ทำงานนะครับเหมือนผมเนี่ยก็รับน้องๆที่จบจากวลัยลักษณ์ไปหลายรุ่นเลยเข้าไปทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกันผมก็อยากจะอวยพรให้กับมหาวิทยาลัยมีอายุเป็น100 ปีนะครับอยู่คู่กับจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่คู่กับภาคใต้เป็นมหาลัยอันดับต้นๆของประเทศและก็มีผลงานวิจัยมีบัณฑิตที่จบมีคุณภาพออกสู่ตลาดแรงงานเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพและก็ อยากให้มหาลัยเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับผม